เดี๋ยวมันจะกังวล
ใช่
คือมันกำลังจะอ่อนหวานแล้วเดี๋ยวพอตกใจปุ๊บ ใช่ไหม
อ่าใช่ ไม่มีอะไรแล้ว
ตัวอะไรตัวอะไรถูกไหมตัวอะไร
มีอะไรไหมคะ
มีห้องเพลงทุกอย่างอะไร
ตัวอะไร B อ๋อพอดีเลยนะพอดีนะ
คือตา
The first bridge
ที่กลางใจ
อันนี้จบแล้วเนี่ย
เรา
อ่าร้องอีก
ที่รักจ๋า
ชอบอันนี้มากเลยชอบอันนี้มากเลยหวาน
จริงๆอันเนี้ยคืออันที่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเพลงถ้าเพลงแม่นแล้วอ่ะเวอยากให้เพลงรวมคำฉันอยู่นี่ ที่รักจ๋า ดึงที่รัก
ฉันอยู่นี่ที่รักจ๋า
รวมอีกฉันอยู่นี่
ลงไหน
คำว่าที่ คำว่าที่กับรักดึงดึงดึงเลเลนิดหนึ่งดึงเลแบบนิดหนึ่งฉันอยู่นี่
ที่รัก
รักมาช้า รักมาช้า
ฉันอยู่นี่ที่รักจ๋า
ใช่
คือให้ของที่กับรัก
คือรักมาช้าๆก่อนจะปล่อยคำว่ารักอ่ะฉันอยู่นี่ ที่รักจ๋า
ฉันอยู่นี่ที่รักจ๋า
ประมาณนี้
โอเค
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเอาร้องร้องให้
แนวนี้
ร้องให้มันจริงใจอย่างเงี้ยดี
เริ่มเลยได้เดี๋ยวไม่ได้
อ่ะพอแล้วเนาะ อ่ะ บทเรียนก่อนวิวา
ครับผม
ใต้ร่มมารุรีไป
โอ้โห
ใต้ร่มมารุรีไปล่างจบไปแล้ว
ใต้ใต้ร่มละ เพลง
เดี๋ยวจะตื่นมาร้องให้ฟังได้เบียร์
ไม่เดิน
เบียร์
ใต้ร่มดีละ
เบียร์นั่งดีๆลูก ร้องอย่างเดียวแบบ ร้องอย่างเดียวแต่มองหน้ากันก่อน
หน้าหน้า หน้า
มาล่า
คือ
เข้าใจ
อย่างนั้น
อ่ะผู้ชมผู้ชมดูเพื่อนหน่อย
ใช่
ใกล้ถึงวันวิวาห์แล้วมายอดดวงใจ
วันไม่หายน้องวันไม่หายพี่เอ๋
เจ้า
ย
จะหวันอะไร
อย่าหาชาติแรงล่า
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
สวนกันไปกันมาลูก
โธ่พี่เอ๋ยก็ไม่เคยกลัวใจ
เธอจะเฉลยให้รู้ไป
ไหนน้องบอกหน่อยเป็นไร
หันมาใกล้ๆหน่อย